เพิ่มดีกรีความเดือดไทยเขมรร่วมกลุ่มเดียวกันในฟุตบอลชายซีเกมปลายปีนี้ โดยการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยจะรับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคมนี้ ล่าสุดได้มีการจับสลากกีฬาประเภททีมออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ไฮไลท์คือฟุตบอลชายที่มี สิบ ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยติมอร์เลสเตที่มีชื่อเพิ่มเข้ามานั้น หลังจากติมอร์มีข้อผิดพลาดในการลงทะเบียนเอง ชื่อจึงตกหล่นไปในช่วงแรกครับ ฟุตบอลชายแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ กลุ่มละ สาม ทีม สอง กลุ่ม และกลุ่มละ สี่ ทีม หนึ่ง กลุ่ม คัดเอาแชมป์กลุ่มทั้ง สาม กลุ่มเข้ารอบ และอันดับ สอง ที่ดีที่สุดเพียงทีมเดียว เข้ารอบรองชนะเลิศเป็น สี่ ทีมครับ โดยผลการจับสลากกลุ่ม เอ มีทีมชาติไทยเจ้าภาพ แชมป์สูงสุด สิบหก สมัย ร่วมกับกัมพูชา ติมอร์เลสเต กลุ่มนี้แข่งขันกันที่สนามติณสูลานนท์ จังหวัดสงขลาครับ กลุ่ม บี เวียดนาม มาเลเซีย ลาว แข่งกันที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี และกลุ่ม ซี อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ครับ แข่งขันกันที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เช่นเดียวกันครับ ส่วนในรอบ สี่ ทีม หรือรอบรองชนะเลิศนั้น ทุกทีมจะเข้าเมืองกรุงครับ แข่งกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สิบห้า และ สิบแปด ธันวาคมเลยครับ ในขณะที่ทัพช้างศึกของเรานั้น ได้แชมป์ฟุตบอลชายซีเกม ครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบเจ็ด เลยครับ และยังไม่เคยพลาดเหรียญทองเลย หากเรารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพครับ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือราวๆ ห้าสิบ ปีมาแล้วครับ โดยทีมชุดนี้มีโค้ชวัง ธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล รับหน้าที่เป็นคนคุมทีมครับ อย่างไรก็แล้วแต่แฟนๆ อย่าลืมเอาใจช่วยทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม หรือซีเกมในปลายปีนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ หรือคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คิกออฟ หน่อยนะครับ